ความเชื่อของคนไทยในสมัยอดีตมีอยู่มากมายที่เกี่ยวกับเรื่องผี และมีความเชื่อหนึ่ง ซึ่งก็น่าจะเกิดจากผี และได้รับการปรับเปลี่ยนมาเป็นความเชื่อเรื่องของเทวดา โดยได้รับอิทธิพลความเชื่อมาจากอินเดีย จากคติความเชื่อเรื่องเทพผู้พิทักษ์รักษาประตู ซึ่งยังมีตำนานเกี่ยวกับเทพผู้รักษาประตูของประเทศจีน และตำนานความศักดิ์สิทธิ์ของผู้พิทักษ์รักษาประตูของวัดไทย จนต่อเนื่องมาเป็นงานประติมากรรม สถาปัตยกรรม และจิตรกรรม ที่มีปรากฏให้เห็นจนปัจจุบัน สวัสดีค่ะ และใน อี พี นี้ทางช่องเรื่องเล่าจากวรสิงห์ของเรา จะขอนำเสนอคติความเชื่อ และตำนานของทวารบาล เทพผู้พิทักษ์รักษาประตู ที่กำเนิดจากผีในอดีต มาเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันนะคะ ซึ่งในหนังสือทวารบาลผู้รักษาศาสนสถานเขียนไว้ว่า ทวารบาลมาจากคำว่าทวารที่แปลว่าประตู และบาลซึ่งแปลว่ารักษาปกครอง ทวารบาลจึงมีความหมายว่าผู้รักษาประตู โดยกำเนิดการสร้างทวารบาลนั้น เชื่อกันว่าน่าจะเกิดจากผีเป็นผู้กระทำให้เกิดสิ่งต่างๆ ที่เหนือธรรมชาติ และความเชื่อนี้ได้รับการพัฒนามาเป็นความเชื่อในเรื่องของเทวดา โดยได้รับอิทธิพลมาจากอินเดียที่นับถือทั้งศาสนาฮินดูและศาสนาพุทธ โดยทางศาสนาฮินดูนั้นได้ก่อเกิดเทพเจ้าต่างๆ และกำหนดให้เขาไกรลาสหรือก็คือเขาพระสุเมรุ เป็นศูนย์กลาง และล้อมรอบไปด้วยป่าหิมพานต์ที่มีพระอิศวรเป็นใหญ่ และมีเทพชั้นรองที่ทำหน้าที่พิทักษ์รักษาประตู ซึ่งก็คือทางเข้าสู่เขาไกรลาสทั้งแปดทิศ และเทพเจ้าในศาสนาฮินดูไม่จำกัดรูปร่าง จึงจะเป็นมนุษย์ สัตว์ หรือครึ่งมนุษย์ครึ่งสัตว์ ตามแต่ความเชื่อ ซึ่งสัตว์ที่ไม่มีในโลกมนุษย์เรียกว่าสัตว์หิมพานต์ที่อาศัยอยู่ในป่าหิมพานต์ เชิงเขาไกรลาสที่ถือเป็นดินแดนแห่งเทพเจ้า ด้วยเหตุนี้ ชาวฮินดูต้องการให้มีเทพปกปักรักษาสถานที่สำคัญทางศาสนา เพราะมนุษย์ทั่วไปไม่สามารถที่จะป้องกันภัยจากสิ่งที่มองไม่เห็นได้ด้วยตาเปล่า จึงได้เกิดคติการสร้างทวารบาลขึ้น ด้วยความเชื่อของคนไทยที่ถือว่าพระอินทร์เป็นผู้รักษาศาสนาด้วยเช่นกัน จึงเกิดการผสมผสานเกิดเป็นทวารบาลหลายรูปแบบ ที่มีทั้งเทวดาถือพระขรรค์ เทวดาไทยผสมจีน ที่ถืออาวุธต่างๆ ขี่กิเลนบ้าง ขี่สิงห์บ้าง นอกจากพระอินทร์ของความเชื่อของทางอินเดีย ที่จะวาดรูปพระอินทร์ไว้ตามประตูสวรรค์ เพราะเชื่อว่าพวกอสูรจะเกรงกลัวพระอินทร์ และความเชื่อเรื่องทวารบาลที่ไทยเราได้รับอิทธิพลความเชื่อในเรื่องนี้แล้ว ไทยเรายังได้รับอิทธิพลของทวารบาลจากประเทศจีนมาด้วย และในประเทศจีนมีตำนานเรื่องทวารบาล ซึ่งสันนิษฐานว่ามีมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าถังไทจง หรือหลี่ซื่อหมิงฮ่องเต้ที่เราชาวไทยรู้จักกัน ที่มีทั้งบทหนังและละครโทรทัศน์ ที่มีประวัติให้ได้รับรู้กัน ซึ่งเรื่องราวในตำนานเล่าไว้ว่า ในสมัยของพระเจ้าถังไทจง พญาเล่อ๋องเป็นผู้ที่ทำหน้าที่ให้ฝนแก่ชาวโลก แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งเกิดเพลินให้ฝนมากเกินไป ส่งผลให้น้ำท่วม ราษฎรเดือดร้อน จนเรื่องรู้ถึงเง็กเซียนฮ่องเต้ ก็ทรงพิโรธ พร้อมกับสั่งให้หงุยเต็งทำการประหารพญาเล่อ๋องเสีย ด้านพญาเล่อ๋องก็หาทางเอาตัวรอด โดยสืบมาว่า หงุยเต็งมีชีวิตสองภาค คือภาคมนุษย์ รับราชการอยู่กับพระเจ้าถังไทจง ส่วนภาคสวรรค์ทำหน้าที่เป็นเพชฌฆาต จึงได้ไปเข้าฝันพระเจ้าถังไทจง ขอให้ช่วย อย่าให้หุยเต็งประหารชีวิตตนได้ ซึ่งพระเจ้าถังไทจงก็ทรงรับปาก และคืนกำหนดการประหารชีวิต ก่อนเข้าบรรทม จึงทรงเรียกหงุยเต็งมาเข้าเฝ้า แล้วออกอุบายชวนเล่นหมากรุกกันหลายกระดาน เพื่อไม่ให้หงุยเต็งหลับ แต่ว่าหงุยเต็งก็เผลอหลับไป โดยช่วงที่หงุยเต็งงีบหลับไป ได้ละเมอคำว่าสัวที่แปลว่าฆ่าขึ้นมาก่อนที่จะสะดุ้งตื่นขึ้นมาเล่นต่อ พระเจ้าถังไทจงเมื่อเห็นหงุยเต็งตื่น ก็สอบถามว่าช่วงที่งีบหลับไปละเมอเห็นอะไรบ้าง หงุยเต็งก็เล่าความฝันเรื่องไปประหารพญาเล่อ๋องบนสวรรค์ให้ฟัง เมื่อพระเจ้าถังไทจงรู้เรื่อง ก็ทรงเสียพระทัยที่ไม่สามารถทำตามที่รับปากกับพญาเล่อ๋องไว้ได้ ส่วนพญาเล่อ๋องเมื่อตายไป วิญญาณก็โกรธแค้นพระเจ้าถังไทจงเป็นอย่างมากในทุกคืน จึงมารังควานเข้าฝันพระเจ้าถังไทจงในวังหลวง ทำให้พระเจ้าถังไทจงพักผ่อนไม่เพียงพอ จึงเกิดประชวรบรรดาแพทย์พยายามรักษาจนสุดความสามารถก็ไม่หาย และในเวลานั้นมีทหารเอกสองคน คืออวยสี่จงและซินซกโป้ ซึ่งมีความจงรักภักดีต่อพระเจ้าถังไถจงเป็นอย่างมาก จึงได้อาสาเฝ้าพระทวารของห้องบรรทมมิให้พญาเล่อ๋องมารังควานได้ แต่เมื่อเวลาผ่านไปนานวันเข้า ทหารทั้งสองนายก็ล้มป่วยเสียเอง เพราะตอนกลางคืนก็ต้องเฝ้าหน้าห้องบรรทม กลางวันก็ต้องทำงานราชการ พระเจ้าถังไทจงจึงออกอุบายเรียกช่างฝีมือดี เขียนภาพนายทหารทั้งสองที่บานประตูห้องบรรทม บานละคน โดยให้มีขนาดใหญ่เท่าตัวจริง ในมือถืออาวุธ มีสีหน้าทะมึงทึง ทำให้เหมือนว่าในทหารทั้งสองคน ยืนเฝ้ายามประตูทั้งวันทั้งคืน ซึ่งก็ทำให้วิญญาณของพญาเล่อ๋องไม่มารบกวนพระเจ้าถังไทจงอีกเลย นับแต่นั้นความเชื่อเรื่องการเขียนทวารบาลก็ได้เป็นที่นิยมขึ้น ก่อนจะถูกแพร่มาถึงเมืองไทยจากการอพยพมาของคนจีน และนำความเชื่อนี้มายังเมืองไทยด้วย จนกลายเป็นงานศิลปะไทยที่เป็นเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่ง ซึ่งก็สันนิษฐานว่ามีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย สำหรับทวารบาลแบบจีนที่ไทยนิยมกันก็คือเซียวกาง ที่มีลักษณะเป็นนักรบจีน มีหนวดยาวหน้าตาขึงขัง ซึ่งคำว่าเซียวกางมาจากคำว่าเซ้ากัง ที่แปลว่ายืนยาม และความเชื่อเรื่องเทพผู้พิทักษ์ประตูที่ป้องกันศาสนสถานไม่ได้มีเฉพาะจีนหรืออินเดียเท่านั้น ทางกรีกโรมันก็มีความเชื่อในเรื่องผู้พิทักษ์เช่นกัน จึงสร้างเทพผู้พิทักษ์เป็นรูปปั้นบ้าง รูปสลัก หรือรูปวาด เพื่อใช้ในการป้องกันศาสนสถานต่างๆ และมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับทวารบาลของวัดในกรุงเทพที่มีความสวยงามและแปลก เช่นทวารบาลของวัดบวรนิเวศวิหาร ที่ด้านหน้าพระอุโบสถ ที่เป็นรูปเทวดาใช้ไม้แกะเป็นรูปเทวดา หนวดเครายาวปิดทองเหลืองอลาม ด้านหนึ่งมือซ้ายถือสามง่าม มือขวาถือกริช เหยียบบนหลังจระเข้ อีกด้านหนึ่งมือขวาถือโล่ มือซ้ายถือดาบ เหยียบบนหลังมังกร ซึ่งมีตำนานอยู่ในลัทธิมหายานว่าเป็นจอมแห่งเทวดาผู้พิทักษ์ประตูวัด ซึ่งกรมพระราชวังบวรมหาศักดิพลเสพได้ทรงปฏิสังขรณ์ใหม่ในสมัยรัชกาลที่สามตามคตินิยมแบบจีน ซึ่งมีผู้เล่าเกี่ยวกับที่มาของบริเวณปากของเสี่ยวกลางวัดบวรจะมีสีดำ ว่าในยุคสมัยที่เมืองไทยยังคงดูดฝิ่น มีชาวจีนคนหนึ่งที่ติดฝิ่นงอมแงม จนต่อมาทางการได้ปราบทำลายโรงฝิ่นจนหมด และเมื่อแกหาฝิ่นมาสูบไม่ได้ สุดท้าย เลยไปลงแดงตายตรงประตูด้านนี้ เมื่อทางวัดมาพบเข้าจึงทำพิธีกงเต็กให้ ต่อมาชายชาวจีนคนนี้ได้ไปเข้าฝันสมเด็จท่านเจ้าอาวาสว่าให้ทำที่ให้แกอยู่ แล้วแกจะเฝ้าวัดให้ ทางวัดจึงได้สร้างกำแพง ทำซุ้มประตู แล้วอัญเชิญดวงวิญญาณของชายชาวจีนผู้นี้ มาสถิตอยู่ณประตูแห่งนี้ ต่อมาก็มีเรื่องเล่ากันว่า ของในวัดที่เคยถูกขโมยไปหลายครั้ง ล้วนได้กลับคืนมาจนหมด ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของดวงวิญญาณชายชาวจีนที่คอยเฝ้าวัดให้ ทำให้เกิดการสักการะบูชาประตูเซียวกาง และต่างก็เชื่อกันว่า ถ้าจะบนอะไรแล้วจะได้ตามที่ขอ ก็ให้เอาฝิ่นมาป้ายปาก และนำถุงโอยัวหรือโอเลี้ยงมาแขวนบูชา เพราะมีสีดำคล้ายฝิ่น และยังมีการนำพวงมาลัยมาแขวนบูชาอีกด้วย นี่จึงกลายเป็นสาเหตุของปากทวารบาลประตูด้านนี้ของวัดเป็นสีดำ แต่สำหรับในปัจจุบันนี้ ฝิ่นเป็นสิ่งผิดกฎหมาย จึงเปลี่ยนเป็นของที่มีสีดำแทน และการเขียนภาพวาดทวารบาลในงานจิตรกรรมเป็นที่นิยมมากในสมัยอยุธยาตอนปลาย ซึ่งก็น่าจะมาจากทวารบาลแกะสลักไม้ที่มีอยู่ก่อนหน้าที่เป็นภาพเทวดา เช่นลักษณะเครื่องทรงของทวารบาลในงานจิตรกรรมฝาผนังสมัยอยุธยาตอนปลาย นอกจากนี้ยังได้นำภาพทวารบาลไปเปรียบเทียบกับภาพเทวดาอื่นๆในงานจิตรกรรมที่ร่วมสมัยกันอีกด้วย ซึ่งเป็นการแสดงเอกลักษณ์ของศิลปะของจิตรกรรมของยุคสมัยที่ต่างกันไปตามความนิยมของยุคสมัยนั้นๆ จนแทนที่จะเป็นรูปเซียวกาง รูปยักษ์ แต่ทำเป็นรูปทหารฝรั่ง แต่งเครื่องแบบถือปืนของวัดราชบพิตร จากข้อมูลทั้งหมด ผู้เล่าจึงสรุปได้ว่า ทวารบาลอาจเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงทางศิลปะ สถาปัตยกรรม วัฒนธรรม และมีความสะท้อนของประวัติศาสตร์ของแต่ละยุคที่มีการจัดสร้างวัดและทวารบาลอีกด้วย เพราะสังเกตได้ว่าในภาพของทวารบาลแต่ละยุคแต่ละสมัย จะมีการวาดการแต่งกายของทวารบาลที่จะใส่เครื่องประดับและเครื่องแต่งกายที่มีความนิยมของผู้ครองเมืองลงไปด้วยในทุกครั้งนะคะ จึงอาจจะเป็นการแสดงถึงการพัฒนาของยุคสมัยที่ทำให้เราได้ศึกษากันในปัจจุบันนี้ได้ค่ะ และหากมีความผิดพลาดประการใดทางช่องเรื่องเล่าจากวรสิงห์ของเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ พบกันใน อี พี ต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ